เรือนไม้ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท้ายหมู่บ้านซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่าผู้เป็นเจ้าของหลายสิบปีไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปวอแวหรือว่ายุ่งเกี่ยวด้วยผู้ที่เป็นเจ้าของก็ไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับชาวบ้านหากว่าเข้าป่าไปล่าสัตว์ก็มักจะหายไปครั้งละหลายๆวันพอกลับออกมาอยู่ที่เรือนก็หมกตัวอยู่แต่กับเรือนชานของตนเองไม่ออกไปไหนมาไหนเหมือนเมื่อสมัยหนุ่มๆซึ่งพฤติกรรมที่ว่านี้เพิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พ่อแม่ของผู้เป็นเจ้าของเรือนหลังนั้นได้ตายไปทุกวันชาวบ้านที่ผ่านไปมาแถวนั้นมักจะได้ยินแต่เสียงพร่ำบ่นคาถาอาคมหรือไม่ก็บทสวดที่ไม่ค่อยมีใครเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนบนหลังคาก็จะมีควันธูปล่องลอยอบอวลไปทั่วไม่มีใครรู้ว่าผู้เป็นเจ้าของเรือนซึ่งชาวบ้านจะเรียกกันว่าตาคำที่มีวัยยังไม่ถึงห้าสิบปีแกได้ทำพิธีอะไรอยู่ในเรือนของตนเองจนเหตุการณ์แบบนั้นมันผ่านมาร่วมสิบกว่าปีหลังจากที่พ่อแม่ของตาคำได้ตายไปสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นความเคยชินของชาวบ้านจากที่แรกๆต่างก็เกรงกันว่ากลัวว่าการกระทำของตาคำจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมาในภายหลังแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยพากันเลิกสนใจต่างคนก็ต่างดิ้นรนทำมาหากินของใครของมันไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับใครอีกนอกจากจะใช้เวลาหมกตัวอยู่แต่ในเรือนของตนเองแล้วยามเมื่อขาดแคลนอาหารตาคำแกก็จะสะพายปืนและย่ามเดินเข้าป่าไปหาล่าสัตว์ไม่ต่างอะไรกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ที่แปลกก็คือทุกครั้งที่ออกมาจากผืนป่าแกจะไม่ได้หามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้ออกมาจะมีเพียงแค่บางส่วนของมันเท่านั้นที่ถูกห่อใส่ผ้าสะพายกลับมาด้วยซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเครื่องในของสัตว์ป่าพวกนั้นที่ถูกตะคำล่าได้เพราะว่ามีพรานหลายคนที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าเดียวกันต่างก็พบเจอกับซากสัตว์ป่าที่ถูกปืนยิงทิ้งเอาไว้โดยที่เนื้อหนังของมันยังอยู่ครบแต่ที่หายไปนั่นก็คือเครื่องในของมันทั้งหมดก็เลยกลายเป็นที่รู้กันว่าหากว่าพบเจอซากสัตว์ป่าแบบนั้นต้องเป็นการกระทำของตาคำเป็นแน่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมแกถึงเอาแต่เครื่องในของสัตว์ป่าไปไม่ยอมแล่เอาเนื้อหนังของมันกลับไปด้วยแต่โดยความที่ตาคำแกชอบทำตัวแปลกประหลาดต่างจากชาวบ้านทั่วๆไปในช่วงหลังๆก็เลยไม่มีใครได้สนใจอะไรกับแกอีกเรื่องราวทุกอย่างก็ดำเนินไปโดยที่ไม่มีอะไรผิดสังเกตมากไปกว่านั้นจนต่อมานอกจากสัตว์ป่าที่ถูกยิงตายและทิ้งร่างของมันเอาไว้เครื่องในหายไปต่อมาก็กลายเป็นว่าซากสัตว์ป่าที่ถูกยิงตายทิ้งเอาไว้เนื้อหนังบางส่วนถูกกัดฉีกกินหายไปด้วยรวมทั้งเครื่องในของสัตว์ป่าพวกนั้นก็ยังหายไปเช่นเดิมลักษณะของเครื่องในที่หายไปต่างก็ลงความเห็นกันว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของตาคำแต่เนื้อหนังของสัตว์ป่าที่ถูกกัดฉีกกินนั่นสิมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะดูจากร่องรอยที่ถูกทิ้งเอาไว้มันน่าจะเกิดในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตาคำได้ล้วงเอาเครื่องในของสัตว์ป่าพวกนั้นไป แรกๆที่ไม่มีใครสนใจภายหลังเมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นเข้าต่างก็พากันหวาดระแวงว่าตาคำแกอาจเป็นคนเสียสติไปแล้วก็ได้จนเกิดอาการเพี้ยนหลุดโลกชาวบ้านที่เป็นพรานบางคนก็คิดว่าตาคำแกอาจจะโดนวิชาอาคมของตนเองย้อนกลับเข้าตัวจนกลายเป็นบ้าบอเสียสติไปถึงได้กระทำการกับสัตว์ป่าที่ตนเองล่าได้แบบนั้นไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านต่างก็หลีกเลี่ยงไม่มีใครอยากจะพบเจอกับตาคำเพราะหากว่าแกเสียสติไปจริงๆก็อาจจะโดนทำร้ายเอาได้เพื่อความปลอดภัยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปเป็นดีที่สุดอย่าได้พบเจอกันเลยแม้แต่เอ่ยชื่อของตาคำลูกเด็กเล็กแดงในหมู่บ้านต่างก็พากันหวาดกลัวร้องกันกระจองงอแงไปหมดเมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นที่เรือนของตาคำในช่วงหลังๆเสียงที่เคยได้ยินพร่ำบ่นวิชาอาคมก็เงียบหายไปกลิ่นควันธูปที่เคยอบอวนก็ไม่มีให้เห็นอีกราวกับว่าผู้เป็นเจ้าของเรือนไม่ได้กลับออกมาจากป่ายังไงอย่างนั้นแต่ก็ยังไม่มีชาวบ้านหรือว่าใครกล้าเข้าไปใกล้หรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรือนหลังนั้นยังคงปล่อยให้มันรกร้างอยู่แบบนั้นจนหญ้าปกคลุมไปทั่วไม่มีใครเห็นตาคำอีกเลยในช่วงสองสามเดือนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแกจนต่อมาหัวหน้าหมู่บ้านเกิดอาการร้อนรนอยากจะรู้ว่าตาคำแกเป็นอะไรแน่ยิ่งไม่มีใครพบเห็นมาช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาแกอาจจะเจ็บป่วยล้มตายอยู่ในเรือนของตนเองก็เป็นได้จึงได้พาชาวบ้านร่วมสิบกว่าคนเดินเข้าไปส่งเสียงร้องเรียกตาคำที่เรือนแต่ก็ไม่มีร่องรอยหรือว่าวี่แววของร่างตาคำแต่อย่างใดบนเรือนก็ไม่มีรอยเท้ามีแต่ฝุ่นกับหญ้าที่งอกเงยทะลุเรือนชานขึ้นไปไม่ต่างอะไรกับเรือนร้างที่ถูกทิ้งเอาไว้เมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่าตาคำแกไม่ได้เจ็บป่วยหรือว่าตายอยู่บนเรือนแน่ก็ทำให้สบายใจขึ้นมาหน่อยแม้จะรู้ในภายหลังว่าแกอาจจะโดนสัตว์ป่าทำร้ายจนตายอยู่ในป่าหรือไม่ก็เกิดเหตุอะไรจนถึงกับชีวิตก็ทำได้แค่เพียงอโหสิกรรมให้กับกันและกันเท่านั้นจึงได้พากันกลับออกไปจากเรือนของตาคำช่วงเวลาเดียวกันนั้นในผืนป่าก็เกิดเหตุร้ายขึ้นกับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายและทิ้งร่างเอาไว้เนื้อหนังบางส่วนถูกกัดฉีกกินส่วนเครื่องในนั้นหายไปทั้งหมดมันไม่ต่างอะไรกับที่เคยเห็นซากสัตว์ที่ถูกตะคำฆ่าตายและกระทำกับร่างของสัตว์ป่าพวกนั้นและเรื่องนี้เองทำให้ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่หากินอยู่ในผืนป่าต่างก็พากันหวาดระแวงเป็นอย่างมากพรานหลายคนที่เคยเข้าป่าไปล่าสัตว์คนเดียวช่วงหลังๆก็เลยต้องมีคู่หูติดตามกันไปด้วยเพื่อความไม่ประมาทจะได้ไม่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาอีกแต่กระนั้นแล้วก็ไม่ไหวมีพรานเข้าไปตายอีกแถมยังถูกฆ่าตายไปด้วยกันทั้งคู่จนสุดท้ายก็ไม่มีพรานคนไหนกล้าเข้าไปล่าสัตว์ป่าอีกเลยเพราะแม้แต่พรานที่ไปด้วยกันสองคนยังเอาตัวไม่รอดเดือดร้อนมาถึงหัวหน้าหมู่บ้านอีกครั้งที่แม้ว่าจะเคยเป็นพรานเก่าแต่ก็เลิกลาจากอาชีพการเป็นพรานมานานมากแล้วจึงต้องแบกปืนสะพายย่ามพาลูกชายออกไปตามล่าหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรแน่หัวหน้าหมู่บ้านซึ่งมีชื่อเดิมที่ชาวบ้านเรียกขานกันต่อมาจนติดปากแม้ว่าจะเลิกอาชีพการเป็นพรานไปแล้วนั่นก็คือพรานสิงห์พร้อมกับลูกชายคนโต ซึ่งก็คือทิดสำพรานหนุ่มฝีมือดีที่สืบทอดวิชาความรู้ต่างๆมาจากพรานสิงห์ผู้เป็นพ่อสองพ่อลูกเดินดิ่งเข้าป่าไปโดยได้สั่งให้ชาวบ้านและพรานห้ามเข้าป่าไปอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นมาอีกจนกว่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของตาคำหรือว่าสัตว์ป่าดุร้ายอะไรก็ช่างสองพ่อลูกเชื่อมั่นในฝีมือของตนเองโดยเฉพาะพรานสิงห์ที่ในอดีตชาวบ้านในถิ่นนั้นต่างก็รู้จักเป็นอย่างดีว่าแกเป็นพรานที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้าคนหนึ่งและถือได้ว่าเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันกับตาคำแต่ว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่มานานกว่าตาคำร่วมเกือบยี่สิบปีจนตาคำแกไปฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์เดียวกันในช่วงเวลาที่อาจารย์นั้นแก่เฒ่าไปมากแล้วอยู่ได้ไม่ถึงสามปีอาจารย์ก็ได้ตายจากไปข้าวของเครื่องรางต่างๆรวมทั้งวิชาอาคมบางส่วนที่อาจารย์ไม่เคยถ่ายทอดให้พรานสิงห์ไม่รู้ว่าแกได้ถ่ายทอดอะไรให้กับตาคำบ้างหรือไม่แม้จะเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันแต่ก็ไม่ค่อยได้สนิทสนมอะไรกันมากนักสองพ่อลูกเดินเท้าเข้าป่าไปสำรวจจนทั่วนอกจากเศษซากสัตว์ป่าที่ถูกฆ่าทิ้งเอาไว้หลายที่เหลือแต่โครงกระดูกทิ้งเอาไว้จนเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วจนไปเจออยู่ร่างหนึ่งซึ่งเป็นร่างของกวางป่าเพิ่งถูกฆ่าตายใหม่ๆร่องรอยของมันต่างจากสัตว์ป่าที่ถูกฆ่าตายก่อนหน้านั้นซึ่งมันถูกกระสุนปืนฆ่าตายแต่ว่ากวางป่าตัวนี้มันตายจากคมเขี้ยวของสัตว์ร้ายแถมยังถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังและเครื่องในหายไปจนหมดข่าวนี้ทำให้รู้แน่ชัดแล้วว่ามันน่าจะกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือเพราะว่าการกระทำแบบนี้มีแต่เสือเท่านั้นสองพ่อลูกหาต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนั่นมัดนั่งห้างขึ้นมาเพราะต่างก็รู้ดีว่าเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่ไม่ช้าก็เร็วพากันช่วยมัดห้างจนเสร็จสรรพก็นั่งพักรอเวลาอยู่บนนั้นด้วยความสงบไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเพราะนอกจากพรานสิงห์จะคิดว่ามันเป็นเสือแล้วยังคิดว่ามันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาแน่เพราะเมื่อเดินสำรวจไปจนทั่วทั้งผืนป่าที่อยู่ในบริเวณที่พบกับซากสัตว์ป่ายังไม่พบเจอเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์ซึ่งคาดว่าหากตาคำแกถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายอยู่ในป่าก็ต้องทิ้งเศษซากเสื้อผ้าและโครงกระดูกให้เห็นอยู่บ้างแกคิดในใจว่ามันต้องมีอะไรมากไปกว่านั้นสายตาของสองพ่อลูกจับจ้องลงมาที่ร่างของกวางป่าตัวนั้นอย่างไม่ลดละเพราะว่ามันเป็นค่ำคืนที่ดูจะมืดไปสักหน่อยหากว่าเสือมันย่องกลับมาอาจมองไม่เห็นจนมันสามารถลากเอาเหยื่อหนีไปได้ช่วงเวลาห้าทุ่มกว่าๆก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างเสียงเหยียบใบไม้และกิ่งไม้ดังกรวบกลับได้ยินอย่างชัดเจนแต่ยังมองหาตัวมันไม่เจอสองพ่อลูกไม่ยอมละสายตาจากซากกวางป่าตัวนั้นจนดูเหมือนว่ามีบางอย่างทำให้ซากกวางป่านั้นเคลื่อนไหวได้พรานสิงห์จึงสะกิดให้ทิดสำสับไกปืนทันทีเสียงปืนกระดังระเบิดตูมขึ้นพร้อมกับสะเก็ดไฟที่สว่างจ้าออกจากปลายกระบอกปืนทำให้พรานสิงห์มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่อยู่เบื้องล่างที่มันทำให้ซากกวางป่าเคลื่อนไหวได้นั่นก็คือเสือสิ้นเสียงปืนของทิดสำพรานสิงห์ก็สับไกปืนของตัวเองทันทีเช่นเดียวกัน กระสุนนัดแรกไม่สามารถที่จะทำให้ไอ้ลายพาดกรนั่นมันบาดเจ็บหรือว่าล้มลงได้พอถูกกระสุนปืนของพรานสิงห์เข้าไปก็ได้ยินเสียงร้องลั่นดังโหกใหญ่พร้อมกับร่างของมันล้มตึงลงไปที่พื้นคราวนี้แสงไฟฉายที่อยู่ในมือของทิดสำก็สว่างจ้าขึ้นมองเห็นร่างของไอ้ลายพาดกรนอนดิ้นพล่านอยู่ใกล้ๆกับซากกวางป่าเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกด้วยฝีมือความแม่นยำของพรานสิงห์กระสุนพุ่งเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของมันพอดิบพอดีในจังหวะที่มันแหงนมองขึ้นมาหลังจากถูกกระสุนปืนของทิดสำเข้าไปแต่ว่ากระสุนปืนของพรานสิงห์นั้นได้ลงอาคมรอไว้ก่อนแล้วแม้จะถูกกระสุนอาคมของพรานสิงห์เข้าไปอย่างจังแต่ลายพลาดก่อนนั่นก็ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์มันลุกพรวดพลาดกระโจนขึ้นมาเกาะที่ต้นไม้ที่สองพ่อลูกได้มัดห้างขึ้นปีนป่ายตะเกียกตะกายขึ้นมาจนเกือบจะถึงนั่งห้างโดยที่บัดนี้ร่างของมันไม่ได้เป็นเสือลายพาดกรอย่างที่เห็นแต่เดิมแล้วแต่มันกลับกลายเป็นร่างของตะคำแทนมือของตะคำโผล่พรวดขึ้นมาคว้าจับที่นั่งห้างเตรียมจะกระชากให้สองพ่อลูกนั้นตกลงไปด้านล่างแต่ก็ถูกพรานสิงห์สับกระสุนปืนยิงสวนเข้าไปที่กลางหน้าผากของตะคำอีกนัดจนหงายหลังผึ่งตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบสภาพของตาคำที่กลายไปเป็นเสือสมิงไม่ได้ทำให้สองพ่อลูกตกใจเลยแม้แต่น้อยเพราะทั้งสองต่างก็คาดการเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกระสุนอาคมจากปลายลำกล้องปืนของพรานสิงห์นัดสุดท้ายที่ส่งเอาร่างของตาคำตกลงไปที่พื้นถึงกับขาดใจตายคาที่กระสุนเจาะพุ่งเข้าไปที่รอยเดิมกลางแสกหน้าจนทะลุออกทางด้านหลังเป็นรูโหว่สมองกระเด็นกระจายไปทั่วเมื่อเห็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วสองพ่อลูกจึงได้ปีนลงจากนั่งห้างจัดการเผาร่างของตะคำเพื่อไม่ให้เป็นที่อุจาตาหากว่ามีใครมาพบเห็นเข้าจะได้ไม่ถูกสัตว์ป่ามาแทะกินเหมือนกับที่เคยไปทำกับชาวบ้านจะได้หมดสิ้นเวรกรรมกันเสียทีพร้อมกับได้ทำพิธีกรรมสวดส่งวิญญาณของตะคำให้อย่างเสร็จสรรพจะได้ไม่คอยมาสิงสถิตอยู่ในผืนป่าสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านได้อีกก่อนที่สองพ่อลูกจะพากันกลับออกไปจากป่าในช่วงรุ่งสางหลังจากที่ร่างของตะคำได้ถูกเผาไหม้ไปจนหมดแล้วเมื่อออกมาจากป่าก็เดินดิ่งไปที่เรือนของตะคำพร้อมกับจุดไฟเผาทิ้งทันทีแบบไม่ให้มีอะไรหลงเหลือให้เป็นที่อกสั่นขวัญแขวนให้กับชาวบ้านได้อีกชาวบ้านถึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมาโดยที่ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆแบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย